ฮัลโหล นี่คือเกษม นะนกหัดบินใหม่อายุ 4 เดือน อันนี้เกษมอยู่ณที่ เขื่อนศรีนครินทร์ ท้องฟ้ากว้างมาก นะสิ่งเร้ามากมายเลยแต่ดูเดี๋ยวดูว่าเกษมจะ เรียกง่ายบ้างหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูนะเสมเนาะ อ่ะ รอรถไฟก่อน ไปยัง เต็ม เต็ม โอ้โห อ่ะ มาง่ายมาง่ายเดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวดูอีกที เดี๋ยวกินหมดยังหมดยังกินหมดปากยัง รอมันกินหมดปากแป๊บนึง เราได้อาหารแล้วเสมพร้อมยัง ยังกัดไม่แตกเลย กัดไม่แตกเลย ดูดิ พร้อมยังอ่ะ บางทีเรารีบเกินไปก็ไม่ได้เพราะว่า มันยังกินไม่หมด มันก็จะไม่สนใจที่จะไปทำอย่างอื่น นะเดี๋ยวลองแป๊บหนึ่ง ได้ที่ยังได้ที่ยังอะฮะ อ่ะมาละรอดู อันนี้ไกลขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึง เต็ม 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 เต็มมาก้มแล้วก้มแล้วปั๊บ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 มาแล้วโอ้โหลมแรงลมแรง
ยืนยืนยืน เร็วสามคนเร็ว
เป็นไง เสมลูกบ้าน IFT มันต้องอย่างนี้บ๊ายบาย